วันนี้เราจะทำยำปลากระป๋องกันนะฮะ ซึ่งวัตถุดิบก็มีแน่นอนแหละทำยำปลากระป๋อง ทุกคนรู้อยู่แล้วต้องมีนี่ฮะปลากระป๋อง มะนาวพริกหอมแดง แล้วก็ต้นหอมผักชีนะฮะส่วนวันนี้ยำปลากระป๋องสูตรผมนะจะไม่มีตะไคร้นะฮะไม่มีตะไคร้เพราะว่าผมไม่ชอบกินนั่นเอง ง่ายๆฮะ <laughs> ไม่ชอบกินก็เลยไม่ใช้ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ขั้นแรกนะผมจะมาเริ่มจากซอยหอมแดงกับพริกก่อนเรามาเริ่มจากซอยหอมแดงนะฮะ ซอยหอมแดงก็ไม่มีอะไรมากครับก็ เนี่ย แค่นี้ แล้วเราก็ เนี่ย จับมันๆนะแล้วก็ชึบชึบ ชึบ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 เนี่ยแค่นี้ฮะได้แล้ว เนี่ยชึบพอซอยหอมแดงได้อย่างนี้เราเก็บไว้ก่อน เราจะมาซอยพริกกันต่อนะครับซึ่งพริกที่ผมใช้เนี่ยมัน ไม่ได้เยอะนะครับประมาณ 5-6 เม็ด ซอยพริกเสร็จเรียบร้อยฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้ เก็บไว้ก่อนต่อไปเราจะมาหั่นมะนาวกันนะ มะนาวเนี่ยเมื่อกี้เห็น3กันใช่ไหมฮะเราจะใช้แค่ลูกหนึ่งลูกเดียวพอครับก่อนใช้นะฮะเราก็อย่าลืมคลึงมันนั่นเองคลึงมันหน่อย ฮึบนี่หั่น3ส่วนแค่นี้มะนาว1ลูก เอาเม็ดออกให้เรียบร้อยครับ แล้วเก็บไว้เหมือนเดิม ผมจะแยกน้ำ เชื่อไม่ออก แน่นจังวะ โอเคออกแล้ว ผมจะแยกน้ำกับตัวปลาก่อนนะฮะมันจะได้แยกกันอยู่พูดอะไรวะงง เดี๋ยวผมจะแยกน้ำกับตัวปลาก่อนนะครับอันนี้เป็นสูตรผมเองนะไม่ต้องไอ้นี่นะฮะไม่ต้องทำตามก็ได้บางคนอยากจะรวมไปเลยยำไปทีเดียวก็ได้นะฮะแต่ส่วนตัวผมจะแยกน้ำก่อน แล้วปลาเราก็จะเอาแยกไว้เลยนะฮะปลาก็คือเตรียมใส่จานไว้เลยเราจะไม่ได้เอามาคลุกในนี้นะครับนี่เนาะปลาใส่จานไว้ นี่นะเราจะมาผสมน้ำยำแล้วนะฮะน้ำยำเราก็ใช้น้ำปลากระป๋องเลยนะครับง่ายดี น้ำตาล2 ช้อนชาผมใส่2 ช้อนชานะฮะ น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะครับ มะนาวเนี่ยอันเนี้ยต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมันแล้วแต่ความชอบนะสำหรับผมมา ประมาณลูกหนึ่ง ทีนี้นะฮะเราก็จะมาคน ถามว่าทำอย่างนี้เพราะอะไรใช่ไหมปกติแล้วอะครับไอ้ยำปลากระป๋องอะถ้าเรา ยำไปบนจานเลยอะ ไอ้พวกเนี้ยมันจะไม่เข้ากัน พวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยเข้ากันนะฮะ เนี่ยแต่พอเนี้ยมันจะไม่มีแยกชั้นละที่เป็นไอ้ น้ำตาลน้ำปลาหรือน้ำมะนาวมันจะไม่แยกชั้นกับน้ำปลากระป๋องแล้วฮะ มาเรามาซอยต้นหอมผักชีกันฮะ ไว้สำหรับ ใส่ในยำของเรา เรียบร้อยครับเรามาเริ่มแต่งจานกันดีกว่า อันนี้คือหน้าตาที่เราเอาปลามาแยกไว้นะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือเอาน้ำที่เราทำเมื่อกี้ เทกลับลงไปหรือราดลงไปก็ได้นะฮะ อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะเอาหอมแดงที่เราซอยไว้นะฮะมาโรย หอมแดงโรยเสร็จก็เป็นพริกฮะเอาพริกมาโรยต่อ แล้วก็โรยต้นหอมผักชีนะฮะแค่นี้เป็นอันเสร็จ แล้ว ง่ายไหม ง่ายไหมทุกคน ยำปลากระป๋อง วันนี้ก็จบกันไปเท่านี้แล้วกันนะครับขอให้ enjoy กับมื้ออาหารนะครับบ๊ายบายครับทุกคน